สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวจะมาลงเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเนื้อหาของทางด้านของฟังก์ชันเหมืองแล้วก็ฟังก์ชันเหรียญนั่นเองนะว่าข้อดีข้อเสียของไอ้พวกเนี้ยแล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยของฟังก์ชันเหมืองเนี่ยแล้วก็วิธีการเก็บ coin เท่าที่ผมรู้นะปัจจุบันนะก็คือไปหาความรู้เพิ่มมาแล้วแหละว่าเอ่อมันต้องทำยังไงถึงจะเพิ่มพลังได้เยอะที่สุดนะแล้วก็อีกหนึ่งเลยก็คือทางด้านของกรอบตัวละครนะนี่จะเป็นกรอบของตัวละครอากาสะนะแล้วก็จะมีทางด้านของเอ่อรูปโปรไฟล์อวตารของอากาสะนะเป็นคิวอากาสะนะถือว่าค่อนข้างเท่นะยิ่งเอามาใส่คู่กันเนี่ยสวยแบบ โคตรสวย <laughs> หรือเนี่ยหรือจะเอาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะเป็นกรอบอากาสะแล้วก็บวกกับเอ่อโปรไฟล์ skin อากาสะอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะมันเข้ากันมากนะดูดิถ้าดูตรงสัญลักษณ์เนี่ยเข้ากันมากๆนะหรือไม่จะเป็นอันเนี้ยก็เข้ากันสุดๆนะแล้วก็นี่กรอบสวยๆได้ค่าพลังแล้วก็อยู่ได้ถาวรนะนี้โคตรแจ่มมาโอเคอ่ะก่อนจะไปดูเนื้อหานะก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผม rate ราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะได้เป็นการเก็บเครดิตให้ช่องเราไปในตัวนะอ่ะแต่ว่าบอกกันเลยว่าช่วงเนี้ยตั้งแต่อาคาสะเข้าเนี่ย ขออ่าเขาเรียกว่าแพ็กเกจของดาบพิฆาตอสูรแทบจะทุกเพจที่เขารับเติมเงินเนี่ยก็คือหมดเกลี้ยงเลยนะบอกก่อนเลยว่าหมดเกลี้ยงมากๆนะผมไปถามมาแบบ สามสี่ ล้านนะก็คือไม่มีของไม่มีของไม่มีของนะก็คือของมันขาดตลาดนะต้องรอหน่อยแล้วกันนะแล้วก็ผมไปเห็นแบบหลายๆคนที่แบบได้เป็นต่างชาติแหละเขาจัดมากันนะคือแบบว่าอากาศะเขาจัดกันแบบ สามสี่ ดาวลุ้งแล้วอ่ะคือแบบไปกันเวอร์นั้นเลยนะเนี่ยอันนี้หนึ่งดาวลุ้งละผมเคยเห็น สามสี่ ดาวลุ้งอยู่นะนี่นี่ อากาศะเขาล่อไปแบบสามดาวลุ้งกันแล้วอ่ะคือแบบโคตรสุดนะบอกเลยว่าโคตรสุดมาเดี๋ยวเนื้อหาที่แบบสั้นที่สุดก่อนนะนั่นก็คือกรอบโปรไฟล์ของอากาศะแล้วก็ทางด้านของเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรกรอบมันเรียกนะกรอบโปรไฟล์แล้วก็ทางด้านของโปรไฟล์คิวอากาศะนะก็คือนี่เลยตรงทางด้านเอ่อทางด้านของกิจกรรมอันบนเนี่ยมันจะมีทางด้านของอันนี้มาก็คือจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการอัพ ดาวตัวละครเหมือนกับหลายๆตัวที่ผ่านมาแหละแต่ว่านี้จะมีเพิ่มมาอีกขั้นหนึ่งอ่ะเนี่ยอันนี้ก็คือถ้าเราอัพได้จนถึงสองดาวฟ้านะคือสิบสองดาวเราจะได้ทางด้านของกรอบตัวละครอาคาสะเฟรมนี่เป็นกรอบตัวละครอาคาสะเอ่อจะได้ เอช พี บวก สองพัน แล้วก็ Attack บวก สองร้อยอันนี้เอ่อกรอบอยู่ถาวรนะไม่มีหมดเวลาอ่ะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวละครอื่นๆอ่ะมันจะตันที่หนึ่งดาวลุงนะแต่ว่าอันเนี้ยจะมีทางด้านของสองดาวลุงขึ้นมาอีกหนึ่งอันก็คือจะได้เป็นทางด้านของคิวอากาศะจะเป็นทางด้านของโปรไฟล์ตัวละครนะซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าพลาดจากอันเนี้ยไปแล้วอ่ะมันสามารถหาได้อีกหรือเปล่านะแต่ว่าส่วนตัวก็อยากได้นะอยากได้นี้อยู่แต่ว่าอ่าตอนเนี้ยแพ็คมันหมดแล้วก็เดี๋ยวต้องดูก่อนถ้ามันมา อ่าถ้ามันไม่ทันเนี่ยก็ ถ้าแพ็คมันมาไม่ทันก่อนหมดกิจกรรมเดี๋ยวอาจจะต้องเติมเอง <laughs> อาจจะต้องเติมแบบเติมเติมเองนะ ก็คือไม่ต้องเติมกับร้านก็จะเสียค่อนข้างเยอะกว่าเดิมหน่อย แต่ว่าก็อาจจะคุ้มเลยแหละ มา อ่า อันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะว่านี่สองดาวฟ้าก็จะได้กรอบ แล้วก็ทางด้านของสองดาวรุ้งก็จะได้อันนี้เช่นเดียวกันนะ อ่า หนึ่งดาวรุ้งเนี่ยใช้แปดตัวละคร แล้วก็ถ้าเป็นสองดาวรุ้งเนี่ยเก้าสิบ ต้องใช้ทั้งหมดสิบเอ็ดตัวละครนะ ถึงจะอัพเป็นถึงสองดาวรุ้งถึงจะได้ทางด้านของอันนี้ได้นะ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็อ่าหนึ่งดาวรุ้งอ่ะได้แบบไม่มีปัญหา แต่ว่าสองดาวรุ้งเนี่ยผมยังคิดอยู่ว่าเราจะเอาแบบไหนดีนะให้มันได้นะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้อยู่ในแผนที่เราคำนวณไว้ตั้งแต่แรกนะ ไอ้สองดาวรุ้งเนี่ย เออ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงแล้วกัน อ่ะ อันนี้ มา แล้วก็ตอนนี้อากาศะผมเนี่ย ผมอัดมาเป็นที่สามดาวฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือผมรีทางด้านของกิวทาโร่จากกิวทาโร่สี่ดาวฟ้า ผมรีกลับปุ๊บกลายมาเป็นอากาศะร่าง อ่า ตัวนี้แทนนะ ก็นั่นแหละได้ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาดู อ่า ฟังก์ชัน อ่า เอาไหนก่อนดี เอาตีเหมืองก่อนแล้วกัน อ่ะ มา อันนี้โดนใครตีอีกแล้วเนาะ โอ้โห โดนหนักเลยนี่ มา เอาฟังก์ชันเหมืองก่อนแล้วกัน ฟังก์ชันเหมืองที่เข้ามาล่าสุดเนี่ย ก็คือถ้าเราดูง่ายๆเลยนะ อันเนี้ยดูขวาล่างมันจะมีทางด้านของเหมืองหนึ่งเหมืองสองเหมืองสาม การที่เราจะไปยึดเหมืองสามได้เนี่ย เราต้องตีไล่ตั้งแต่เหมืองหนึ่งนะ อ่ะ เราต้องตีเหมืองหนึ่งเนี่ย สาม สามอันก่อน สามทีมเราก่อน มันจะมีสามทีมนะของกิจกรรมนี้ มีทั้งหมดสามทีมก็พยายามเฉลี่ยเฉลี่ยทีมให้มันได้ อ่า พอสมดุลสมดุลแล้วกัน อ่ะ ก็คือเราต้องตีเหมืองหนึ่งก่อนทั้งสามทีมเลยนะ แล้วก็ค่อยไปเหมืองสอง เหมืองสองเราก็ตีสามทีมเช่นเดียวกัน พอเหมืองสองเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยไปเหมืองสามตีสามทีมเช่นเดียวกัน ระยะเวลาของกิจกรรม อ่า ตีเหมืองนะ มันจะเริ่มตีได้ตั้งแต่ตอนสามทุ่มของทุกวันนะ สามทุ่มของทุกวัน แล้วก็จะไป เอ่อ หมดเวลาตีตอนเก้าโมงเช้าของทุกวัน อ่ะ แล้วก็ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสามทุ่มเนี่ย มันจะเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการเก็บทรัพยากรของเหมืองให้เรานะ ก็คือเนี่ย มันจะมีเขียนอยู่นะ อย่างเนี้ยเหมืองขั้นแรกเนี่ย มันก็จะมีบอกอยู่ว่า เอ่อ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยได้ประมาณนี้ แล้วก็รายวันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะได้ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเป็นเหมืองอันเนี้ยขั้นที่สองก็จะได้เยอะกว่าเนี่ย รายวันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ถ้าเป็นเหมืองขั้นที่สามเนี่ย ขั้นสูงสุดเนี่ยก็จะได้ของค่อนข้างเยอะกว่าหน่อย แต่ว่า เอ่อ มันก็จะส่วนมากมันก็จะโดนแบบพวก top เซิร์ฟหรืออะไรพวกนี้ยึดนะ อย่างของผมเนี่ย ผมโดนคนนี้โทบิเขายึดไปสองอัน เขาพลัง วี สิบห้า แล้วก็แบบว่าเดือดแบบ ก็คือกูตีมันไม่ชนะหรอก เอา เอาต่อให้ตายก็ไม่ชนะ สามจุดเก้า พลังเขาเกือบสี่ล้าน อันนี้คือไม่ใช่ทีมหลักนะ พลังเกือบสี่ล้าน แล้วก็อีกทีมหนึ่งของเขาเนี่ย สามจุดหก ล้าน ก็คือพลังแม่งสามล้านหมดทั้งสองทีมเลย ก็คือเยอะกว่าผมหมด ก็เลยอ่ะปล่อยเขาตีไป แต่อย่างน้อยเขาก็ยัง เขายังเอาทีม หนึ่งจุดแปด มายึดอันนี้นะ อย่างน้อยผมก็ยังได้ยึดอันนี้อยู่เหมือนอัน แต่ถ้ามันสามารถยึดสามอันได้เนี่ย ผมว่าแม่งก็ยึดสามอันแหละ แต่ว่าอีกทีมนึงมัน มันยึด มันยึดไม่ได้ไง ของมัน หนึ่งจุดแปด ของผม สองจุดเก้า ผมก็เลยอ่ะถือว่า ถือว่าแบ่ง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 กูหน่อยแล้วกัน <laughs> เออ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ กิจกรรมเนี่ยหมดสามทุ่ม อ่า พอหมดเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ของรางวัล อ่า ตามที่มัน เขียนไว้อ่ะประมาณนี้ แล้วก็จะมีทางด้านของการหลอมนี่การหลอม การหลอมเนี่ยมันจะมีหินอยู่ทั้งหมด สาม อันหนึ่งเลยจะเป็นทางด้านของหินอันธรรมดาสุดเนี่ย มันจะได้ของเอ่อ breakstone ยี่สิบ แล้วก็ chroma essence หนึ่งพัน เดี๋ยวให้ดูว่ามันคืออันไหนนะ breakstone ก็คืออันนี้นี่อันนี้คือ breakstone เราจะได้อันนี้ในการใช้งาน นี่ ในการปลดขั้น ปลดขั้นการ refine อ่ะอันนี้จะเป็นหิน breakstone เนี่ยเป็นการจะเป็นหินปลดขั้นการ refine ส่วนอันนึงเป็นอะไรมันชื่ออะไร essence อะไรสักอย่างนะเดี๋ยวดูก่อนอ่า soulstone essence อ่ะ soulstone essence จะเป็นทางด้านของตัวนี้นี่ chroma มันก็คือ chroma essence นั่นแหละมันคืออันเดียวกันนะ อันนี้คือผมผมลองมาแล้วมันคืออันเดียวกัน ก็คือเอาไว้อัพทางด้านของ chroma อ่า chroma ต่างๆ ของเราที่เรามีนะนี่ ยิ่งขั้นสูงก็ยิ่งใช้เยอะหน่อยนะ ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันอีก หินอ่าหิน orb อ่า rare orb ธรรมดาเนี่ยมันจะได้ยี่สิบกับหนึ่งพันส่วนถ้าเป็นสีทองอ่าสีขั้นที่สอง epic epic เนี่ยมันจะได้เจ็ดสิบกับสามพันห้าอันนี้ใช้เวลาแปดชั่วโมง อันนี้ใช้เวลาสี่ชั่วโมง ส่วนขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะได้ทางด้านของอ่า random red coin หนึ่งอัน แล้วก็ทางด้านของอ่าเบสอ่าเขาเรียกว่า breakstone พันห้าแล้วก็ chroma อ่า chroma essence เนี่ยหนึ่งหมื่นห้าโดยใช้เวลาทำแค่ห้าวิเท่านั้นนะห้าวินะไม่ใช่ไม่ฟังฟังไม่ผิดนะห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้าก็คือจบเลยได้อันทั้งหมดที่มันเขียนระบุไว้ แต่ว่ามันหาค่อนข้างยากนะอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันอ่า อันนี้ไม่น่าจะได้นะ ขั้นสุดท้ายรวมไม่ได้นะ ขั้นแรกเนี่ยยังสามารถรวมเป็นขั้นสองได้นะ ก็คือใช้ขั้นแรกเนี่ยสามก้อนได้ขั้นที่สองหนึ่งก้อน แต่ว่าไอ้ขั้นสุดท้ายนี้ไม่ได้นะอ่ะแล้วก็วิธีการหาของขั้นสุดท้ายเดี๋ยวผมขอรวมนี้ก่อนนะอ่ะกดคลิกไปเลยปั๊บวิธีการอ่ะเดี๋ยวนี้จะบอกก่อน ปกติแล้วอ่ะถ้าใครเปิดมาหน้าเนี้ยปุ๊บคุณจะมีแค่สองเตาหลอมนะ ส่วนอีกสองเตาหลอมอ่ะถ้าอยากได้เราต้องมาเติมทางนี้นี่ เราจะต้องมาเติมแพ็คอันนี้มันจะอยู่ได้เจ็ดวันนี่ พอเติมเสร็จปุ๊บเราจะได้เตาหลอมเพิ่มสองอัน แล้วเราก็จะได้ทางด้านของเอ่อ regen regen ไอหินหินขั้นสูงเนี่ยที่ทำห้าวิเนี่ยเพิ่มสองก้อน แล้วก็หินปกติอันขั้นธรรมดาเนี่ยยี่สิบก้อน อันนี้คือมีระยะเวลาเจ็ดวันนะจำจำราคาไม่ได้นะว่ากี่บาทนะประมาณน่าจะหนึ่งถึงสามร้อยประมาณนี้แหละนะ มันจะมีเวลาบอกอยู่อ่ะมาเดี๋ยวเรามาบอกวิธีการหาทางด้านของหินแดงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเอออยู่ไหนวะนี่ไม่ ก็หนึ่งเลยจะเป็นทางด้านของ rare rare orb ผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ rare orb หรือ rare ออกอะไรสักอย่างเนี่ยที่แปลว่าอะไรเนี่ยแหละอ่ะก็คือรายวันเนี่ยมันจะสามารถซื้อได้หกก้อนอ่ะอันนี้คือใช้ อ่าใช้เงิน M ซื้ออ่ะเราก็ซื้อไปหกก้อน ส่วนเนี่ย เอ วันหนึ่งซื้อได้หกอัน อันนี้ไม่คุ้มนะ ใช้สี่ร้อยแต้ม ในเนี้ยที่ผมคิดว่าคุ้มๆนะหนึ่งเลยคือจะเป็น Legend of อันนี้นี่มันจะได้ทางด้านของเอ่อ เดี๋ยวนะนี่ Random Red Coin หนึ่งอัน อันนี้คือค่อนข้างคุ้มมาก เพราะมันเอาไปเพิ่มพลังต่อในฟังก์ชัน coin ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายต่อไปเรื่อยมาแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นทางด้านของอันนี้เป็น Merchandise เหรอใช่ไหมน่าจะใช่นะ Merchandise Ticket นะ ก็คือจะเป็นเอ่อตั๋วเอาไว้สุ่มทางด้านของ coin เช่นเดียวกันนะอ่ะประมาณนี้ ส่วนนี้จะเป็นทางด้านของ Go Coin Shard นะ ก็คือน่าจะเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ารวมเสร็จปุ๊บมันจะได้ทางด้านของอะไรนะนี่ อันนี้ไม่รู้นะนี่ต้องขออภัยด้วย มา อันนี้แลกได้สัปดาห์ละยี่สิบ อันนี้ก็เดือนละ เดือนละยี่สิบอัน แต่ว่านี้อันละห้าพันนะ สรุปแล้วเดือนหนึ่งก็ได้ เอ่อ เดือนหนึ่งได้สองเหรียญ อ่ะ เดือนหนึ่งเราสามารถแลกอันนี้ได้สองเหรียญนะ เพราะว่ามันสิบต่อหนึ่งอ่ะ ก็ได้สองเหรียญ อันนี้ได้ยี่สิบต่อสัปดาห์ ส่วนนี้ก็เป็น hammer ไว้อัพ เอ่อ พวกดาวอาวุธนะ ก็ห้าอันต่อสัปดาห์ แล้วก็จะเป็นทางด้านของอันนี้นี่ ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขวดอัพอาวุธ อี เอ็กซ์ อ่ะ จะเป็นประมาณนี้ ก็ เอ่อ เดือนหนึ่งซื้อได้สิบอันนะ นี่ อันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มมา อันนี้ผมคิดว่าคุ้มนะ แล้วก็ควรแลกนะหนึ่งเลยคืออันนี้หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้กับอันนี้ อ่ะ รวมทั้งหมดสี่อัน ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย อ่า ในหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งวีค อ่ะ ตีไปในหนึ่งเดือนอ่ะ เราควรแลกอันเนี้ย เอ้ย เดี๋ยวนะ หนึ่งเดือนเราควรแลกอันเนี้ยให้ครบ แล้วก็อันเนี้ยให้ครบ อ่ะ สองเนี่ย แนะนำให้แลกให้ครบ แล้วก็ในสัปดาห์เนี่ย ก็แนะนำให้แลกอันนี้กับอันนี้ให้ครบก่อน อ่ะ พอเราแลกสี่อันเนี้ยเสร็จปุ๊บ อันต่อไปที่แนะนำก็จะเป็นทางด้านของคอนอันนี้ไว้อัพ อ่า อาวุธได้ แล้วก็พวกของจีปาถะอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าใครจะเอาอันไหนนะ อ่ะ อันนี้จบนะสำหรับฟังก์ชัน อ่า เหมือง มา ถัดไปเดี๋ยวเราจะเป็นทางด้านของฟังก์ชัน coin หรือฟังก์ชันเหรียญกัน อันนี้บอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยเพิ่มพลังค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ อันเนี้ยมันบวกแบบบวกค่อนข้างดีมาก อันนี้แนะนำมา เราเปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีเขียนอยู่เนี่ย อย่างอันเนี้ยเป็น อ่า เหรียญเนซึโกะ ดู ดูรูปด้วยนะ มัน มันจะมีหลายร่างนะ เพราะฉะนั้นแล้วดูรูปให้ถูกนะนี่ จะเป็นเวอร์ชันนี้ก็คือใช้หนึ่งเหรียญเนี่ยเราสามารถปลดทางด้านของ เอช พี ได้ หรือว่าจะปลดทางด้านของ Attack ได้ กดตรงนี้ก็ได้นะนี่ มันจะมีทางด้านของ Attack สมมุติเราอยากแบบแลก Attack อย่างเดียวเลย อ่ะ กดเลือก Attack แล้วเราก็มาดูเอาว่ามันต้องใช้เท่าไหร่เท่าไหร่นี่ มันต้องใช้เหรียญไหนบ้างปุ๊บ แล้วก็มันจะมีตรงนี้เป็น Quick เอ่อ Collect อันนี้ก็คือจะเป็นการรวมเลย โดยใช้ สามร้อยห้าสิบ shard shard ตรงนี้นะนี่ ไอ้ตรงเหลืองๆข้างขวานะนี่ อันนี้ นี่จะใช้อันนี้ แต่ว่า อ่า อันเนี้ยมันจะมูลค่าเท่ากับใน shop แหละ นี่ เรามาดูใน shop ได้เลย มันจะมูลค่าเท่ากันนะ ก็คือมันจะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันเสริมแล้วกัน ถือว่าเป็นการแบบประหยัดเวลาให้เรานิดนึงแล้วกัน จะได้ไม่ต้องกดเข้าไปในร้าน อ่ะ สมมติเนี่ยเราอยากได้เราก็กดรวมเลย กดรวมเลย แล้วแต่เราว่าเราอยากได้อันไหนนะ แล้วก็อันที่ผมแนะนำนะ มันจะมีอันทางด้านของพวกเนี่ย Extra Damage เอ่อ พวกเนี่ยเรามาหาดูเอา อย่างเนี้ยเป็นของธาตุน้ำ เป็นของธาตุน้ำ ถ้าเรามีทันจิโร่ร่างนี้ที่เป็นกรอบสีทองกับกิยู อ่าที่เป็นอันสีแดงสองอันเสร็จปุ๊บเราสามารถรวมเราจะได้ เอช พี สามพันสองร้อย แล้วก็เอ่อ Max เขาเรียกว่า Max Extra Damage ปะทะธาตุน้ำ ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นของธาตุน้ำหรือว่าเจอตัวพวกธาตุน้ำเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นนะอันนี้อันนี้ไม่ชัวร์นะอ่ะจะได้เป็นอันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ Collection เนี่ยจะบวกสามแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบบวกเอ่อ Attack เสร็จปุ๊บก็บวก Extra เหมือนกันแต่วันนี้ก็คือจะใช้เป็นทางด้านของสีฟ้ากับสีแดงสองอันสีฟ้าก็จะหาง่ายหน่อยเอ๊ะอันนี้ใช้สีทองดีกว่าฟ้าสองอ่าทองหนึ่งแล้วก็แดงหนึ่งอ่ะสีฟ้าก็จะหาค่อนข้างง่ายหน่อยก็อาจจะได้ status ค่อนข้างน้อยหน่อยอ่ะจะเป็นประมาณนี้ดูเอาอันนี้ของลุยผมผมมีแล้วนะแต่ว่าอันนี้มันบอกว่าเอ่อคอลเลกชันเราต้องมากกว่าสองร้อยหกสิบสองถึงจะสามารถปลดอันนี้ได้ก็ถึงว่านะผมมีเหรียญลุยแล้วทำไมมันถึงมันถึงไม่ปลดให้นะเนี่ยเออที่ไหนได้มันจะมีแบบอ่าเขาเรียกว่าเหมือนเป็นฟังก์ชันของของมันก็คือต้องมีครบกี่อันกี่อันถึงจะได้ประมาณนี้นะแล้วก็อย่างของไอ้พวกนั้นเนี่ยจะมีอยู่เนี่ยบวกสองร้อยกว่าบางอันเนี่ยใช้แค่อันแดงเนี่ยแค่อันเดียวก็ได้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นละแต่บางอันเนี่ยมันต้องใช้แบบ สี่ห้า เหรียญนะถึงจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะก็มาไล่ไล่ดูแล้วกันนะส่วนตัวเนี่ยแนะนำทางด้านของเป็นทางด้านเอ่อเป็นทางด้านของเพิ่ม Attack ก่อนแล้วก็จะเป็นทางด้านของพวก Max Extra Damage อะไรพวกนี้ก่อน เอช พี เนี่ยเอาไว้ทีหลังก็ได้นะส่วนตัวเนี่ยผมว่า Attack กับพวก Extra Damage เนี่ยอันนี้ค่อนข้างดีกว่านะก็อันนี้แลกไว้ก่อนแล้วก็ อันนี้จะเป็นการย่อยอันนี้ไม่ไม่แนะนำนะให้พยายามเก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเอ่อเผื่อมันจะมีอันที่แบบเราพลาดไปก็คืออย่าเพิ่งย่อยอันนี้เก็บไว้ก่อนมาแล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของการเปิดหนึ่งวันเนี่ยสามารถเปิดได้ฟรีหนึ่งครั้งแล้วก็เอ่อเปิดสิบครั้งต่อ สองพันห้าร้อย นะอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าใครอยากจะมาเปิดเอาจริงมันมีตรงนี้ให้ซื้อด้วยนะแต่ว่าราคาแม่งเท่ากันเลยอะ เอ่อ เนี่ย สิบตั๋วต่อ สองพันห้าร้อย นะก็คือเท่ากันเป๊ะๆเลยนะ เพื่อ โอ้โหตอนแรกก็นึกว่าแต่แบบว่าเออถ้านั้นเป็นสิบตั๋ว สองพัน เออยังน่าพอไปซื้อหน่อยพอมาดูนี้เอ้าแม่งเท่ากันเป๊ะเลยนี่หว่าแล้วแล้วทำไมเราต้องไปซื้อตรงนู้นเออทั้งที่ตรงนี้มันก็ราคาเท่ากันนะก็ไม่เข้าใจแม่งเหมือนกันอ่ะในช็อปก็จะมีให้แลกนะก็เหรียญทองเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สามารถแลกเหรียญทองได้หนึ่งอันนะนี่ แต่ว่ามันไม่มีให้แลกทางด้านของสีแดงนะอันเนี้ยมันจะมีสีทองแล้วก็สีม่วงแล้วก็เป็นสีฟ้านะส่วนสีทองเนี่ยเราต้องมาเปิดอ่าเปิด หีบเพื่อได้เอาส่วน rate การออกเนี่ยก็จะสีทองไอ้สีแดงเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ สีทองเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ rate เดียวกันหมดเลยนะอันเนี้ย rate เดียวกันหมดเลย ไม่มีแบบว่าอย่างอากาศาเป็นอสูรเนี่ย rate ต่ำกว่าอ่าพวกตัวฝั่งคนหน้านี่คือมันใช้ rate เดียวกันอันนี้ rate เดียวกันหมดเลย ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก แล้วก็ ศูนย์จุดห้า แล้วก็เป็นทางด้านของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้พวกนี้จะโอกาสเยอะหน่อยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดห้า สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดห้า แปดเปอร์เซ็นต์ หกจุดห้า แล้วก็ สิบ แล้วก็ เจ็ดจุดห้า อ่ะประมาณนี้มาแล้วก็ตอนเนี้ยมันจะมีทางด้านของกิจกรรมอ่าเป็นอันนี้ อืม อ่ะ อันนี้ อันนี้ นี่ ก็คือเปิดตั๋วเนี่ยครบ แปดสิบ ใบเนี่ย ปุ๊บปุ๊บ เปิดตั๋วครบ แปดสิบ ใบ มันก็จะได้ของพวกนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาจัดกันดีกว่า ผมขาดอีก เอ่อ อีก หกสิบ แล้วกัน เดี๋ยวตีไป หกสิบ เลย อ่ะ มาเปิดที่ หกสิบ เลยแล้วกัน จัดไป กด ตอนนี้อยากได้อสูรน่ะ อยากได้ตัวละครมาทำอสูรน่ะ อันนี้ครั้งที่สาม อ๋อ ซากอนจิ ครั้งที่สี่ใช่ไหม สี่ละ ปั๊บ ห้า โอ้โห ไม่ได้อสูรเลยฮะ โอ้โห เกลือจัดจัด มา เดี๋ยวเราไปเปิดเหรียญกันต่อ นี่ แล้วก็จะมี quest นะ ถ้าเรามี เอ่อ เหรียญทอง สิบ เหรียญเนี่ย ก็จะได้ของปุ๊บ เหรียญแดง ห้า เหรียญเนี่ย แล้วก็ของตอนนี้ ปั๊บ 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 เอ่อ เลส อันนี้น่าจะเป็นการเติมนะ เติมครบกี่ point กี่ point ก็จะได้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้น่าจะเป็น collection card นะ ก็คือถ้าเรามี collection card เนี่ย ครบกี่ point เนี่ย มันถึงจะได้นะ ไม่ใช่เติมนะนี้ ห้าร้อย โอ้โห ไอ้ห้าร้อยนี่น่าจะไม่มีคนได้นะ นอกจากว่าสุลต่านจริงๆนะ ถึงจะได้นะ แล้วเวลากิจกรรมเหลือห้าวันนะ น่าจะลำบากไปสำหรับเราแหละ เอ่อ เราต้องกดตรงไหนบ้างนะ เดี๋ยวนะ ผมขอรวมตัวละคร ตัวละครก็ไม่มีให้รวมมา เมื่อกี้เราได้เหรียญอันนี้มา แล้วมาเปิดกันอีก อันนี้ ยี่สิบ อัน มาดูกัน ขอแดงสักหนึ่งอัน สองอันแล้วกัน ปั๊บ เฮ้ย ได้อยู่ เฮ้ย อากาสะกับดาคีเลยว่ะ เฮ้ย ได้ม่วงกับ เอ่อ ได้ม่วงกับแดง โอเค อันนี้ได้อยู่ ถือว่าดวงดี มา จัดไปต่อ ปั๊บ ได้ลิง ได้อยู่นะ ได้ถือว่าได้อยู่ โอเค เอ่อ daily game อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นรายวันสามารถเปิดได้แค่ใช้เจมเนี่ย สามารถเปิดได้แค่วันละยี่สิบนะ อ๋อ ถึงว่าเรามีให้ซื้อตั๋วตรงนู้น มันแยกอันนี้นี่เอง อันนี้เปิดได้แค่วันละสอง โอ้ แต่ว่าวันละยี่สิบนี่แปลว่าวันละห้าพัน ห้าพันเจม โอ้โห ห้าพันเจมไม่ไหวว่ะเยอะไป โอเค มาเดี๋ยวเรามาเปิดนี่กัน อ่า อากาสะ เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อน Attack อากาสะ อยากดูแบบเป็นเซตอะมีไหม เอ่อ เอาเป็นเซตก่อน ผมอยากเปิดแบบเป็นเซตมากกว่านะ อากาสะ อากาสะไม่มีเป็นเซต โอเค อันนี้ไปแล้วก็จะมีทางด้านของ เฮ้ย อันนี้ผมสามารถแลกได้เลยเหรอ ซากอนจิ เดี๋ยวนะ มันก็ ซากอนจิกับโกโต้ มันได้เป็น เอช พี อะดิ ขอโทษทีหวายน้อง เดี๋ยวขอ Attack ให้ ให้เยอะๆก่อน เอ่อเรนโงคุ เรนโงคุกับดาคิ อ่ะปลดไปเลยแล้วกันอันนี้ไอเป็นเซตเดี๋ยวค่อยเอาเก็บไว้ก่อนเอ่ออันนี้สีแดง อืม หรือเราจะปลดอันนี้ไปเลยเดียว เรามีลุยแล้วมีอันนี้แล้ว ลุยก็ไม่มีอะไรให้ใช้นะลุยน่าจะมีแค่นี้เดียวอ่ะผมขอปลดไปแล้วกันใช้ฉาดข้างบนแรกเอา ปั๊บ อิโนสึเกะ เอส พี อิโนสึเกะมันเป็นธาตุลมเนาะ มันไม่น่าจะอยู่ในนี้เว้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ เอส พี อ่ะอิโนสึเกะเก็บไว้ก่อนแล้วกันไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ่อตอนนี้เราเหลือเหรียญ เหลือสี่อันนะโอ้โหพวกนี้ต้องใช้นี่หมดเลยเหรอโอเคอ่ะน่าจะได้ประมาณนี้ส่วนเดี๋ยวคลิป อ่าเดี๋ยวคลิปสุ่มอากาศเนี่ยเดี๋ยวรอให้มันมีแพ็คเข้าของเกมของของทางร้านก่อนแล้วกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าแพ็คมันขาดตลาดนะมันหาไม่ได้นะ แล้วก็ skin skin นี่อีก อีกสองวันอ่ะ skin อีกสองวันแล้วก็รอให้แพ็คเข้าอ่ะประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาสุ่ม skin อากาศกันนะโอเคอ่ะเนื้อหาของวันนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะก็ก่อนจากกันขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเหลือราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel น่าจะเป็นการเก็บเครดิตในช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist แบงขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม